ลูกค้าปั่นแล้วใช้ดีถึงจ่ายตังค์นะครับ ครับยังไม่ปั่นนะครับ ปั่น
โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 3 มิถุนายน 2567 โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์เราได้ทำการจัดส่งโรตารี่ FTR 1960X ค่ะ ให้กับคุณพี่วิชัยแก้วอาสานะคะที่บ้านโคกน้อยตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ค่ะตัวนี้นะคะโรตารี่ตัวนี้นะคะ FTR 1960X ค่ะติดกับรถไถคูโบต้า M5000 SU ตัวนี้ค่ะ เป็นรถไถรุ่นใหญ่นะคะ วันนี้เราได้ทำการติดตั้งนะคะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0831294255 และ 0802013156 รุ่นนี้จะเป็นรุ่น S Plus นะคะจะเป็น รุ่น S Plus ตัวเก่านะคะแต่นะคะระบบยังเป็นระบบเทคโนโลยีของ ฟาร์มเทคโดยเฉพาะนะคะ ในส่วนของระบบตั้งโซ่นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินะคะ ขาสกีปรับได้4ระดับค่ะลูกค้านะคะ หัวเกียร์ค่ะจะเป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะจะเป็นเฟืองระบบ เฉียงนะคะลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้นะคะแล้วก็ในส่วนของพิเศษทางร้านเรานะคะเราจะทำหัวอัดจระบีให้กับลูกค้าค่ะสะดวกแก่การใช้งานนะคะลูกค้าสามารถอัดจระบีได้ง่ายๆเลยค่ะ นี่คือพิเศษของทางโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะคะ ทางร้านของเรานะคะสามารถจัดสินเชื่อผ่านสินเชื่อศักดิ์สยามได้จัดไฟแนนซ์ผ่านสินเชื่อศักดิ์สยามได้นะคะทุกสาขาทั่วประเทศที่อยู่ใกล้บ้านลูกค้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะที่ 0831294255 และ 0013156 ค่ะ
ครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงครับไอ้คุณพ่อถูกใจในโลตาลี่ฟาร์มเทคมากน้อยแค่ไหนครับที่เห็นลองปั่นดูเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงครับ
เยี่ยมครับ ดีมากดีมาก
เยี่ยมดีมากนะครับ
ครับตัวเก่าที่ใส่มาก็โอเคครับ
โอเคเราจะลองปั่นดูเนาะ
ครับครับ
ถ้าเกิดใช้ดีก็จะแนะนำลูกค้าต่อไป
ครับ ครับ
นะครับลูกค้าเบอร์คงนะครับ เรามีการจัดส่งเป็นยังไงครับส่งจริงไหมครับ
ส่งจริง
ส่งจริงซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ
ใช่ใช่ หยุดก็คุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องคุยกันง่ายเนาะแนะนำเป็นยังไงแนะนำดีแนะนำเนี่ยดีเนาะ
เออ ง่ายง่ายกันเองกันเอง การแนะนำดีมาก ครับ คุณของคุณภาพดีมากครับ
คุณภาพดีครับ
คนขายก็โอเค
ขายก็โอเคครับ
ครับ
สามารถมาติดตั้งให้เลยปั่นดูถึงปั่นดีค่อยจ่ายตังค์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ปั่นดีค่อยจ่ายตังค์เนาะครับ วันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าอำเภอคงเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ